ในดวงตาของเธอ เห็นฉันเป็น ในดวงใจของเธอ เห็นจะมีแต่เขา ในดวงตาของเธอฉันเป็นได้แค่เงา เป็นภาพสะท้อนตัวเขาให้กับเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอเคยฝันอยากรู้จะยังรักกันยังต้องการ หรือร่างแรงเกินไป ในความจริงของเรา ฉันต้องไม่รักเธอ ในความจริงที่เจอ แสนต่างกันแค่ไหน ในความจริงของใจ รักเธอมากเกินใคร ต้องเก็บเอาไว้ ปิดใจ ไม่บอกเธอ อย่าดีกับฉันได้ไหม อย่ามาใส่ใจได้ไหม จะบอกอย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ใครคนนั้น ยิ่งให้ความรักยิ่งเธอเข้ามาใกล้กัน มันจะทำให้ฉันยิ่งหวั่นไหว แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันถ้าเธอรู้ สักวันเมื่อเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็น ที่เธอคาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ หรือเรา จะไป แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉันหากเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็น ที่เธอคาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการกันไหม หรือจะไป จากฉัน
สวัสดีอาชี สลามอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อ้าวมาเหยียบมาหาอาตรงนี้นะครับสาวน้อยของเราด้วยวัย10 ขวบที่ผมเรียกสาวน้อยมหัศจรรย์เพราะเพิ่ง10 ขวบเองอะใช่ไหม
ค่ะ
เวลาร้องเพลงนี้เขาเรียกว่าการสร้างอารมณ์ นึกถึงอะไรอะไรอายุยังน้อยอยู่แล้วเพลงเป็นอย่างเงี้ยอยากรู้เหมือนกัน
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องแรงเงาอะค่ะแล้วหนูนึกถึงนางเอกอะค่ะเพราะว่าข้างนอกเขาอะค่ะดูเหมือนจะแข็งแรงแต่ว่าจิตใจเขาอ่อนแอค่ะ
ก็ดูละครไป
ค่ะ
แล้วเอามาคิดว่าเพลงนี้น่าเป็นตัวแทนของนางเอก
ค่ะ
เราก็เลยเป็นสวมวิญญาณนางเอกแล้วร้องเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะครับเริ่มที่พี่สุครับ
ค่ะ
น้องวาซาบิคะ อ๋อไม่ใช่เหรอกำลังหิวอยู่พอดี ฮาซา ฮาซามิเหรอลูกฮาซามินะคะ
ฮัสซามี่ค่ะ
ฮาซามินะคะ เพลงจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่เสียงเพราะมากเสียงเป็น โตเกินตัวจริงๆนะลูกนะคะถ้า หลับตาฟังเนี่ยนึกว่าผู้ใหญ่ร้องจริงๆแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากๆสิ่งที่พี่สุอยากจะบอกนิดหนึ่งคือ เวลาร้องคือหนูมีความเป็นธรรมชาติของตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องห่วงท่าทางอะไรเยอะแยะนะลูกนะเพราะว่าเวลาเราห่วง ที่จะต้องใช้มือ ใช้มือบ่งบอกอะไรอย่างเงี้ยพวกท่าทางอะไรต่างๆมันจะทำให้เหมือนเราจะ เสียสมาธิอะลูกนะคะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็น feel แบบธรรมชาตินะคะวันนี้ทำได้ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ยิ่งครับ
มองเข้ามาตลอดนะว่าเขาเป็นคนที่เสียงดีเสียงกังวาน แล้วก็เป็นคนที่มีพลังเสียงที่ดีมาก บอกว่าวันนี้เนี่ยเพลงของแรงเงาเนี่ยมันเป็นเพลงของผู้ใหญ่จริงๆลูก มันอารมณ์หรือว่าจะเป็นความรู้สึกต่างๆ มันจะเกิดจาก ข้างในจาก inner จริงๆ พอหนูมาร้องเราเป็นเด็กเนี่ย ด้วยความที่สุดของมันน่ะมันไม่ถึง นิดเดียว ไม่เยอะลูก คือเรามีเสียงดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอารมณ์เรามันไม่สุดของเหมือนของผู้ใหญ่นะก็เลยดูยังเหมือน มันไม่สุดจริงๆอะลูก แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะเป็นกำลังใจให้ในช่วงต่อไป นะถือว่าไม่ใช่เสียนะลูกไม่ได้เสียนะ คือดีแหละแต่ว่ามันไม่สุดใจเราอะมันไม่ถึงใจเราอะอยากให้ถึงใจ เพราะว่า ฮัจซามี่เนี่ยเป็นคนที่เสียงดีมาก จริงๆ ครับผมสู้ช่วงต่อไปนะ ขอบคุณครับ
พี่ว่านครับ เดี๋ยวเคลียร์กับพี่ก่อนยิ้มก่อนยิ้มค้างไว้เลยหน้าเสียเลยไม่เอาอย่างนั้น ฮัจซามี่คือ ทุกครั้งที่เราเจอกันเราจะได้ชมโชว์ที่มันค่อนข้างจะดุเดือดกับเพลงสนุกกับเพลงที่แบบอลังการอ่ะคือ blocking อะไรหนูก็มาเต็มที่นะแต่วันนี้เปลี่ยนสไตล์มาเป็นเพลงช้าแล้ว มันมีความเพี้ยนไปไปมามาอยู่เยอะครับ นะพี่ว่านโน้ตไว้วันนี้เยอะเลยหลายคำด้วยแล้วก็คือเพลงนี้มันเป็น โหมด minor นะแล้วก็คือคอร์ดไอ้โน้ตมันก็จะวนๆอยู่ในประมาณนี้คือไม่แน่ใจว่าคือเราทิ้งประโยคบางทีเนี่ยอย่างคำว่าที่เธอคาดฝันอะไรเงี้ยคือฮัจซามี่ผิดประมาณ3รอบติด คือเมื่อกี้พี่ว่านเช็คโน้ตกับพี่ปุยฝ้ายพี่ปุยฝ้ายอาจจะร้องเพลงนี้บ่อย ว่าเฮ้ยมันตัวไหนกันแน่เพราะว่าเราจำผิดเองหรือว่าหนูลงผิดคอร์ดอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดยังไม่ดีเพลงนี้แต่ว่าถ้าเรื่องมาตรฐานรวมๆอ่ะฮัจซามี่เราเป็นคนร้องเพลงดีอยู่แล้ว แล้วก็เวลาใครว่าเราก็ตามอ่ะ อย่าไปทำหน้าเสียแบบนั้นให้คนอื่นเห็นรู้ป่ะ ยิ้มค้างไว้ก่อนนะ
ยิ้มไปลูกลงจากเวทีค่อยตี
ยิ้มค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้พี่ว่านขอเสียงปรบมือทุกคนให้ฮัจซามี่ด้วย
พี่ฝ้ายบ้างครับพี่ฝ้าย
เดี๋ยวนะ จะบอกว่าที่ปรบให้เนี่ยเพราะอยากปรบนะไม่ได้ทำตามคำสั่งใครนะคะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นไม่พอใช่ไหมพี่ ต้องหันมากันเองแล้วใช่ไหม น้องฮัจซามี่นะคะน้องฮัจซามี่เป็นเด็กที่พี่ชื่นชมในความน่ารักมีเสน่ห์มาตลอดเลยวันนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่อยากจะบอกว่าการที่กรรมการเคยบอกว่าลองเปลี่ยนเพลงดูนะลองอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นนะพี่ชื่นชม ทุกๆอย่างทุกๆเพลงมันคือประสบการณ์ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ว่าเพลงเนี้ย เราต้องแก้ไขยังไงถ้าเราร้องเดิมๆเราก็จะโดนแต่คำชมพอเรามาเจอเพลงไทยซึ่งเราก่อนหน้านั้นเราร้องแต่เพลงสากลเพลงนี้เรามาเจอข้อติถือซะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่าเสียใจเวลาติมันต้องเก่งขึ้นไปอีก มาติกันดีกว่า <laughs> อย่างที่พี่ว่านบอกเพลงนี้มีเพี้ยนเยอะชัดเจนตรงยิ่งให้ความรักความรักตัวเนี้ย หนูร้องเตี้ยเตี้ยกว่าคีย์ไปนิดหนึ่งแต่เข้าใจว่าโน้ตอย่างที่พี่ว่านบอกมันเป็นแบบ มันเป็นคือถ้าใช้ภาษาดนตรีมันเป็น
มัน
minor
ใช่แต่ว่า
มันเป็น minor คือ มันจะครึ่งครึ่งเสียงหน่อยมันจะร้องยากนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ คำว่ากับอย่าดีกับฉันได้ไหมหนูร้องอย่าดีกับฉันได้ไหม มันคือพวกเพลงไทยเนี่ยพอร้องแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนไทย ภาษามันจะออกมาชัดเจนแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์วันนี้พี่ว่าอารมณ์เราโอเคนะ ฮัสมี่ทำในเรื่องของความรู้สึกได้ดีพี่ว่ามันอยู่แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองยังไงพี่ก็ชื่นชมเพราะว่าเราเป็นเด็กเก่งนะคะสู้ๆ
พี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะคนน่ารักของพี่ตั๊กนะคะไม่รู้เป็นไรนะเห็นหน้าเขาแล้วดิฉันมีความสุขเพราะเขาเป็นเด็กที่ เวลายิ้มแล้วมันรู้สึกมันทำให้เราเบิกบานนะคะ น้องพี่ตั๊กจะเห็นน้องฮัสมิเนี่ยในแต่ละรอบแรกเขาจะเลือกเพลงสากลที่แบบว่าอลังการโชว์เสียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะวันนี้เขาเปลี่ยนหมายถึงว่าเขาโชว์พลังเสียงเข้าใจป่ะอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างอะคุณเข้าใจไหม คนจะนะที่ไปเช็คสมองแล้วสมองเฮียก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงคืออยากจะบอกว่าวันนี้เพลงนี้มันยากเพราะว่ามันเป็นเพลงผู้ใหญ่ใช่ไหมคะคุณโน่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นด้วยประสบการณ์ที่เขายังเล็กยังอายุน้อยอยู่แล้วมาเจอเพลงที่มันใหญ่แบบเป็นผู้ใหญ่ feeling เป็นผู้ใหญ่เขาทำได้ขนาดนี้แต่ว่าเขาเก่งแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยนะมันเป็นเพลงที่เหมาะกับผู้ใหญ่ที่จะมาร้องมันต้องแบบผู้หญิงที่จะร้องเพลงนี้ต้องเป็นผู้หญิงแบบประมาณอย่างพี่สุอย่างเงี้ยได้ต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะแบบว่ากร้านโชกโชนผ่านสงครามมาเยอะอะไรเงี้ยเขาจะ หมายถึง feeling อะยกตัวอย่าง feeling ไง feeling ไง
อ๋อ
feeling ต้องอย่างนั้นอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึงแต่ว่าเขาเป็นเด็กไงเขาเป็นเด็กเขาทำได้ขนาดนี้ใช่ไหมเขาเก่งแล้วนะคะ
แล้วคุณไม่เหมาะใช่ไหมเพลงเนี้ย
โอ้ดิฉันยังแบบไร้เดียงสา
เพลงนี้ยังไม่กล้านพอสำหรับเธอใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ตั๊กอยากจะฝากไปยังน้องๆทุกคนด้วยนะว่าวันนี้อาจจะมีทั้งคำติคำชมแต่ฮัซามี่จ๋าพี่ตั๊กฝากไว้เลยนะคำติที่สะกิดใจดีกว่าคำชมที่ทำให้เราหลงตัวเองนะคะลูกนะจ๊ะ
สุดท้ายพี่เอครับ
คิดถึงมุตาจังเลย จริงๆนะครับ
เอพี่ขอแป๊บนึงได้ป่ะพี่โน่คะ
อะไรครับ
เดี๋ยวจะมีน้องๆร้องเพลงนี่ไหมคะ ไปลงนรกเธอเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
หมดแล้วฮะสตริงไม่มีแล้วฮะ
อ๋อไม่มี
ไม่มี
โอ้โชคดีจังเลย
พี่จะบอกว่านะครับที่น้องขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ได้ดูโจทย์ไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะคิดว่าหนูจะมาเพลงที่แบบว่าได้เต้นได้อารมณ์เบิกบานอย่างที่ทุกคนบอกครับแต่มาวันนี้แล้วมันผิดคาด พอนั่งฟังไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะมันมีความรู้สึกว่าเออ น้ำเสียงหนูได้เลยหนูพยายามที่จะแกะพี่มิ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วเนี่ย มันเพราะอยู่ในระดับหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพี่ชอบไหมพี่ชอบกับการเปลี่ยนที่ บุคลิกของหนูเนี่ยนะลูกปกติแล้วเนี่ยพี่ยังคิดเลยว่าวันนี้หนูไม่น่าจะเป็นแบบเชฟบะอะไรแบบนี้มากกว่านะ <laughs> แต่วันนี้แล้วกลายมาเป็นแบบเพลงหวานซึ้งเป็นมุตามุนินอย่างเงี้ยนะฮะฟังแล้วมันได้อารมณ์เพลงเพราะฉะนั้น ทุกคนที่ติไปเนี่ยนะครับพี่ยังบอกเลยบอกว่าให้ติกันเยอะๆติเพื่อก่อนะลูกนะแล้วหนูจะได้เก็บตรง ที่คณะกรรมการให้ความรู้หนูไปในวันนี้ไปปรับปรุงและแก้ไขเพราะเด็กอายุแค่หนูเนี่ยยังมีเวลาที่แก้ไขอีกได้มากมายแล้วหนูยังทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะเลยลูกชื่นชมครับ
และนี่คือสาวน้อยวัย10 ขวบของเราสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับฮัจมี